โอ้ ฮัลโหลทุกคนวันนี้จอยก็จะมาถ่ายคลิป What's in my bag นะคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเรา โอ้ยน้ำมูกไหล เปิดแอร์เย็นมากเลยนะคะ ก่อนอื่นจอยขอเคลื่อนย้ายที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้จอยนั่งอยู่ท่ามกลางระหว่างเตียงกับโต๊ะเดี๋ยวจะจะไปอีกห้องนึงนะคะ แล้วก็มาโชว์กระเป๋ากันนะคะ ว่าจอยมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง เป็นกระเป๋าของจอยนะคะ เป็นถุงผ้าแบบไปดูแกลเลอรี่ เข้าไปดูแบบ art อะไรเงี้ย แล้วก็เราจะมาเปิดดูข้างในกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ คือกระเป๋าสตางค์นะคะของลินนาราวมันชอบมากแก มันเหมือนแบบเทพนิยายอะ่ะ เออ มันเหมือน handmade อะ่ะ เออ ฉันชอบมาก ดูมันมีรายละเอียดต่างๆ ของเขาเห็นป่ะฉันชอบมาก แล้วเราจะทำการค้นกระเป๋าของตัวเองนะคะ เริ่มจากเหรียญก่อนเลยช่องเหรียญนี่นะคะ ก็จะมีป้ายราคาแล้วก็เหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายห้อยกระเป๋านะคะ อุ้ย แล้วก็จะมีพวกต่างหูอะไรจะเก็บไว้ในนี้หมดเลย นี่คือกุญแจไขเอ่อกระเป๋าลากนะคะ กระเป๋าลากที่จะจะใช้ไปต่างจังหวัดนะคะ จะจะก็จะเอาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็แหวนต่างๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสายที่แถมมากับตัวกระเป๋านะคะ เบื่อแบบถือเป็นกระเป๋า wallet นะคะ แล้วก็จะใช้แบบเป็นกระเป๋าสะพายอย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบ เฮ้ย ไข่มุกว่ะ สะพายไข่มุกว่ะ ลูกประคำว่ะ เนี่ย เป็นแบบหวานๆไปเลย เปิดข้างในให้ดูนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน บัตร บัตรวันการ์ด บัตร เค-Bank บัตร เอ่อ มีเงินอยู่ไม่กี่บาท แล้วก็จะเป็นรูปภาพของของเอ่อเราคู่กับแฟนนะคะ แล้วก็แฟนเราอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะคูปองของ Starbucks แรกในแต่ละเดือนนะนี่พฤษภามิถุนาพฤษภา เดือนนี้ เดือนนี้นี่นา ยังไม่แลกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแลก ที่สองของเราจะเป็นขวดน้ำ Starbucks นะ นี่น่ารักมากๆเลย ได้มาวันคริสต์มาส แล้วก็จะจะใส่น้ำแล้วก็พกไปคาเฟ่หรือว่าไปนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องสำอางกันบ้าง อย่างแรกเลยคือลิปมันของคลินิก Yves Saint Laurent แล้วก็ Dior นะคะ ลิปของ Dior เป็นสีชมพูนะคะ Dark Blue ไม่ค่อยได้ใช้เลย มาชอบสีนี้มากๆเลยไม่อยากซื้อมา มาสคาร่าของ Dior นะ ต่อมาจะเป็นที่ใส่บัตรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะจะใส่บัตร The One Card แทนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะจะใส่ติดออกของคอนโดจอยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะให้แฟนไปข้างนอกนะคะ ก็เลยเอา The One Card มาแทนก่อนนะอ่ะ ตะเดวตะเดวเป็น แว่นตา glasses นะคะ อะไรอะ ไม่เข้าใจ นะคะ ก็จะเป็นลุคสาวหวานเด็กติ๋มเด็กอ่านหนังสือแต่ไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ต่อมาจะเป็นครีมกันแดด แบบสเปรย์นะคะ กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ของ ของอะไรวะ อ่านไม่ออก นะคะ แอะ อุ๊ย ฉีดใส่ที่นอนเลยอะ นี่นะคะเขาจะเป็น สีเหลืองแบบพาสเทลนะคะ Contact Lens นะคะ เป็นสีน้ำตาล ส่วนใหญ่จะจะใช้แต่สีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นแบบน้ำตาลอ่อนเลยนะ แต่พอใส่ตาใจแล้วมันก็แบบ เป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ต่อไปจะเป็น My Telephone เคสโทรศัพท์นี้แบบชอบมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบเสื้อกันหนาวอะ่ะ มันจะเป็นเคสโทรศัพท์ถ่ายคอนเทนต์ก็เลยพกอะไรอย่างเงี้ยเออ เคสโทรศัพท์สีฟ้า อือหือบอกสีแบบ เอ้ย นี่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 ใช่ yeah เป็นสีนี้ ฟ้าพาสเทล ตรงปุ๊บ เอาเข้มเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาเป็นใส่เหรียญ อันนี้จะไปแย่งมาจากกระเป๋า เอช แอนด์ เอ็ม ขนของจอยนะคะ มันติดกัน แล้วมันจะติดกันแบบนี้นะ ก็จะพกเหรียญไว้ในนี้ เหรียญเยอะมาก รวยเหรียญ แมสนะคะ โอเค ต่อไปเป็นหวี หวีแปรงหางเป็นของวิกผมนะคะ แต่จะชอบเอามาหวีของตัวเอง ต่อมาเป็นน้ำหอม ของ Dior กลิ่นออกกุหลาบ แล้วก็ของอันนี้นะคะ ทุกคนช่วยอ่านที ต่อมาเป็น Airport เคสของ เอช แอนด์ เอ็ม น่ารักมากเว้ยขาวจริงๆมันเป็นสีชมพูนะเว้ยทุกคน นี่นะคะ เป็น ที่นวดหน้าไม่รู้พกทำไมนะคะ คอนเทนต์นวด ไม่รู้ไม่รู้นวดทำไม แล้วก็อันนี้เป็นยางมัดผม ของ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว ทำไมฉันพกแต่ของ เอช แอนด์ เอ็ม เพราะว่ามันน่ารักมาก นี้นะคะ ก็จะมัดผม ชุบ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 นี่นะคะ พกแบบนี้ ไม่เน้นมัดนะคะ ชอบเอามาใส่อย่างเงี้ยนะคะ ใส่แบบข้อมืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ ดูมีอะไรหมดแล้ว ค่ะ ก็มีแค่นี้เลยนะของเรา ขอบคุณที่รับชมจนถึงจบคลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย